จุมพล สุขภารังษี เสี่ยจิว เจ้าพ่อเมืองชล ไม่จริงหรอก มือปืนก็ไม่มี ไปไหนไปคนเดียว ไม่วิตก ใครจะฆ่าก็ช่าง บทสัมภาษณ์โดย รัฐกร อัสดรธีรยุทธ โดยบทความนี้ถูกเผยแพร่ในช่วงปี
2522
และมีเนื้อหาดังนี้ ประวัติความเป็นมาของการเป็นเจ้าพ่อนี่เป็นยังไง คุณรัฐกรถาม
ผมว่าคนเราเนี่ยเขาเรียกว่าอุปโลกน์เป็นแล้วก็ได้จริงๆแล้วไม่ได้มี โดยคุณไปถามชาวบ้านเขาดูสิว่า ผมกล้าพูดเลย คุณไปถามตั้งแต่หัวบ้านยันท้ายบ้าน ว่าเขามีความรู้สึกต่อตัวผมยังไง นี่เป็นเรื่องสำคัญ คือคนเราเนี่ยที่จะขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาให้เขาพิสูจน์ว่า เราดีจริงหรือเปล่า ถ้าดีจริงเขาถึงจะเคารพ เราจะเป็นใครก็แล้วแต่จะยิ่งใหญ่มาจากไหน ถ้าทำแต่ความไม่ดีเขาก็ไม่นับถือ คนที่นี่นะ เรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ใช้เวลาสั้น ต้องใช้เวลายาวให้เขาพิสูจน์ว่าเราดีจริงหรือเปล่า ดีจริงเขาถึงนับถือ ไม่ใช่จู่ๆขึ้นมาคนมีเงินเป็นพันๆล้านไปที่ไหนไม่เห็นมีคนมาไหว้
ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ใช้เวลาเป็นสิบสิบปี
เริ่มต้นยังไงในเมืองชลนี่
ผมเป็นคนที่นี่ เกิดที่นี่ทำประมงมาแต่ดั้งเดิม คือชอบทำงาน ทำเสร็จก็ให้คนอื่นทำต่อ ต้องพยายามสร้างคนทุกคนมีอาชีพ ทุกวันนี้ก็พยายามชวนพ่อค้าที่มีสตางค์ให้เขาลงทุนสร้างโรงงานให้คนมีงานทำ
ทำโรงงานอะไรบ้าง คุณรัฐกรถามอีกครั้ง
ทำไฮดรอลิกรถดำ ตอนนี้ขาดตลาด เมื่อก่อนตัวหนึ่ง 8,500 นะ เดี๋ยวนี้ 20,000 ยังซื้อไม่ได้
ที่กรุงเทพพอเอ่ยถึงชื่อเสี่ยจิว ใครๆก็ต้องนึกถึงเจ้าพ่อเมืองชล ถือเป็นคนมีอิทธิพล
ความจริงไม่จริงหรอก มือปืนก็ไม่มี ไปไหนไปคนเดียว คือไม่ไปตกใครจะฆ่าก็ช่าง ไม่ไปตก ไปไหนก็ขับรถไปเอง พออยู่ในตลาดไม่ต้องมีมือปืน ไม่ต้องมีอะไร ไปไหนขับรถไปคนเดียว คนในชลบุรีนี่ จะลงคะแนนให้ใครตามที่เสี่ยให้เลือก หรือเลือกเพราะตนเองเห็นว่าเป็นคนดี อันนี้เกี่ยวกับพรรคการเมืองที่เราจะให้ประชาชนสนับสนุนนั้น คือพรรคการเมืองและตัวบุคคลเนี่ยต้องมีความรู้ มีความสามารถ มีชื่อเสียงพอสมควร อย่างนี้ผมว่าไม่ยากอะผมว่าไปบอกชาวบ้านคนที่มีความรู้แก้ไขเรื่องเศรษฐกิจได้ อย่างพรรคกิจสังคมนี่สิที่เราสนับสนุน เพราะเขามองชนบทเป็นสำคัญ เพราะแต่ก่อนนี้รัฐบาลแต่ละชุดเนี่ยเขามองแต่กรุงเทพ คนกรุงเทพอยู่ดีกินดีอยู่แล้ว
อย่างกรณีกำนันช้อง เจ้าพ่อเมืองเพชรถูกยิงตายนี่กลัวบ้างไหม
ไม่ฮะ เฉยๆ ไปไหนก็เฉยๆ ผมรู้จักกับกำนันช่องดี ก็ชอบกันรู้จักกันดี แต่ที่นี่เนี่ยคนเราทำดีไม่ใช่ดีเสมอไป บางทีก็มีกระทบบ้าง เพราะเกี่ยวกับการค้าบ้าง เกี่ยวกับเขาไม่เข้าใจเราบ้าง มันก็ลำบาก
เรียนหนังสือมายังไง
ผมเรียนจบป.4 เท่านั้น คือผมมีประสบการณ์ศึกษาทุกอาชีพ จะประมงจะเกษตรก็ได้ คือค้าขายไปค้าขายมาบางทีก็เบื่อ ก็อยากจะเที่ยวไปทั่ว อย่างเก่าทางใต้ผมไปมาทั่ว ทางอีสานดูว่าจะแก้ไขยังไง ผมว่าทางชายทะเลยังอุดมสมบูรณ์กว่าทางอีสานมาก ยังไม่เดือดร้อนเท่าทางอีสานรู้สึกว่าลำบาก เมื่อเราให้ความลำบากของเขา และเราเอาตัวรอดไปช่วยเขาอย่างนี้ แล้วบอกให้สามัคคีกันใช่ไหม จะสามัคคีได้ยังไง ในเมื่อเขาอดเรากินอิ่ม ฉะนั้นจะให้คนเราสามัคคีกันต้องช่วยกัน เขาเอาตัวไม่รอด เราต้องช่วยเขา เขาถึงจะมาอยู่กับเรา ผมคนหนึ่งถ้าผมอดอยากแล้วไม่ช่วย ผมก็ไม่เอาด้วย นั่นเรื่องสำคัญ ทีนี้การช่วยนี่ผมก็เป็นประธานลูกเสือชาวบ้านด้วย เวลาเราไปที่ไหนเจอลำบากเราช่วย เรื่องส่วนรวมเราช่วย แต่เรื่องส่วนตัวนี่ไม่ได้ ทีนี้การช่วยเราไม่ได้ไปดูทุกวัน แต่ก็ยังดีดีกว่าไม่ช่วย ทีนี้จะให้ดีเนี่ยต้องคนมีเงิน อย่ากอบโกยเงินไปต่างประเทศ เอาเงินมาลงทุนให้ประชาชน มีอาชีพ อันนี้จะช่วยได้ตลอด
ทางกรุงเทพมีข่าวว่าคุณเป็นเด็กของคุณบุญชู มีการค้าของเถื่อน
ใช่ เขาไปลือกันเอง ผมท้าให้จับก็ไม่เห็นจับสักที จะพูดยังไงก็พูดได้ ผมจะว่าคนนี้คอร์รัปชัน ผมก็พูดได้
คนชอบคิดว่าคนรวยมักจะรวยจากของเถื่อนกัน อย่างเสี่ยอยู่ในข่ายนี้หรือเปล่า
ความจริงผมไม่ค่อยได้มี อย่าไปคิดว่ามี คือเราทำการค้าถ้ามีเครดิต มี10 บาท อาจทำได้100 บาท เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ทำการค้าส่วนมากก็กู้เขามา หาเงินหมุนเวียนเอา
มีลูกทั้งหมดกี่คน
6 คน
ภรรยากี่คน ส่วนมากส่งลูกๆไปเรียนเมืองนอก
ไม่หรอกครับ มีคนหนึ่งสำเร็จรามคำแหง สำเร็จมา2 คนแล้ว คนเล็กก็เรียนรามอยู่ มันอยู่ที่ตัวเขานะ แต่ต้องการก็ไปส่ง
เรื่องแร่เถื่อนเป็นยังไง
ผมเองไม่ค่อยได้ไปสนใจ เห็นหนังสือพิมพ์ลงกันสอบไปสอบมาไม่รู้ใครเป็นใคร คือการขนแร่เถื่อนในอำเภอพนัสนิคมน่ะ ตำรวจตั้ง4 ด่าน ผมก็ไม่รู้แร่มันเวียนออกมาได้ยังไง อย่างนี้คุณไปคิดดูก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้ยังขนกัน แล้วก็บอกว่ามันคุมลำบาก ก็ไม่รู้ใครกิน ผมก็สงสัย
ที่กระทรวงมหาดไทยมีนโยบายจะปราบอิทธิพลท้องถิ่น มีความเห็นอย่างไรบ้าง
ผมว่าการปราบอิทธิพลนั้นต้องปราบข้าราชการที่คอร์รัปชันข่มเหงประชาชนทุกวันนี้ เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญ อย่างอิทธิพลเนี่ยประชาชนจะไม่มีได้ยังไง ถ้าข้าราชการไม่ให้ความร่วมมือ ปราบข้าราชการก่อนเลยครับ ข้าราชการเป็นตัวสำคัญ คือเขาปราบอีกฝ่ายเพื่อสร้างอิทธิพลให้อีกฝ่าย จะปราบจริงหรือเปล่าผมอยากจะรู้นะ ดีนะ คุณไปพิสูจน์ได้เลย ผมอยากให้พวกสื่อมวลชนที่รักความเป็นธรรมพิสูจน์ว่าชาวบ้านรู้สึกกับผมยังไง
มีประสบการณ์ในการเป็นหัวคะแนนอย่างไร
ผมเป็นคนหิ้วกระเป๋าตามหลังคุณธรรมนูญตั้งแต่อายุประมาณ 20 ปี เดี๋ยวนี้ผมอายุ 50 กว่าแล้ว เป็นหัวคะแนนเนี่ยทำให้ผมรู้ข้อมูลต่างๆมากมาย ทำให้ผมอยากจะสมัครผู้แทนกับเขาบ้าง แต่คุณบุญชูบอกว่าอย่าเพิ่งเลย เอาดีทางการค้าไว้ก่อนดีกว่า การช่วยเหลือประเทศไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้แทนเสมอไป เป็นพ่อค้าก็ช่วยเหลือประเทศชาติได้ ผมคิดว่าผมจะส่งลูกชายลงสมัครแทน ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์สุดหายาก ของเสี่ยจิว คุณจุมพล สุขภารังษี ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อประมาณเดือนเมษายน 2522 ซึ่งที่ผมเจอบทสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะ ได้มาจากหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะฉบับวันที่ 26 มิถุนายน 2524 ซึ่งหน้าหนึ่งนะฮะข่าวการเสียชีวิตของเสี่ยจิว แล้วก็เปิดไปสักหน้า 2 หรือหน้า 3 เนี่ยนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเสี่ยจิวไว้ ซึ่งทางหนังสือพิมพ์มติชนก็ได้ไปเอามาจาก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ต้นฉบับที่เขาไปสัมภาษณ์เนี่ยมาจากหนังสือพิมพ์อะไรนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เท่าที่จำได้ว่าน่าจะประชาชาติธุรกิจนะฮะ